สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะ มา ขโมยปลาท่านกำนันนะครับพูด ไม่ต้องดังมากเดี๋ยวท่านจะได้ยิน นะเราจะมากระตุกหนวดแมวกันนะครับ วันนี้มาลองดูว่า เราจะได้ ปลาสักกี่ตัววันนี้นะครับไปชมกันเลย โอเค ตอนนี้ เราเตรียมเบ็ด ตกปลาได้แล้วนะครับ อันนี้ ประดิษฐ์ เองเลยนะครับ ประดิษฐ์เองเลย นะ ได้แล้วนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ นะ ต่อไป เราจะหาเหยื่อครับ เราจะหาเหยื่อ เราได้เบ็ดแล้วนะครับ นี่ครับ เบ็ด สภาพอย่างนี้แหละ ไส้เดือน นี่จะเป็นเหยื่อ ของปลาเราตอนนี้นะครับ อ่ะมาลองดูครับทุกคนว่าครั้งแรกมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับทุกคน มาแล้วเอ้ยหลุดแล้ว นี่ไงครับ ได้แล้วตัวแรกของวันนี้นะครับ นี่มาอีกแล้ว
พูดไปรอสายบัว มันมีแต่ไม้เหรอ
มันจะใหม่
ยายหยังยายขี้เดียนเตะ
ยี่เดียนครับ
ติดแล้ว เออนั่น โอ้ตัวบอกใหญ่
กล้องกันเห็นกล้องก็เห็นแล้ว
ฮะ
นี่
นี่ โอ้ตัว